M A N T O Mango สวัสดีครับ ผมวันนี้ผมจะมานำเสนอโครงงานเรื่องมะม่วง หรือว่า mango เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
มะม่วงเป็นไม้ยืนต้น อยู่ในเขตร้อน มีหลายสายพันธุ์ มีดอกเป็นช่อ ใบกิ่ง ใบโตยาว ใบแหลม ผลอ่อนมีสีเขียว ผลสุกมีสีเหลือง เมล็ดแบน เปลือกหุ้มเมล็ดแข็ง ขอบคุณครับ
ส่วนประกอบของต้นมะม่วงหนึ่งรากสองลำต้น สาม สามดอกสี่ใบ ห้าผล ขอบคุณครับชม
เสนอสายพันธุ์มะม่วงมีหกสายพันธุ์ดังนี้ หนึ่งมะม่วงเขียวเสวย สองมะม่วงฟ้าลั่น สามมะม่วงอกล่อง สี่มะม่วงโชคอนันต์ ห้ามะม่วงมหาชนก หกมะม่วงน้ำดอกไม้ ขอบคุณค่ะ
ประโยชน์ของมะม่วง หนึ่ง มะม่วงมีวิตามินเอ ช่วยบำรุงสายตา สอง มะม่วงสุกมีเส้นใยอาหาร ช่วยเสริมสร้างการทำงานของระบบย่อยอาหาร สาม มะม่วงมีวิตามินซี ช่วยบำรุงผมและผิวพรรณ ขอบคุณค่ะ
อาหารที่แปรรูปจากมะม่วง มีดังนี้ครับ หนึ่ง มะม่วง อบแห้ง สอง มะม่วงแช่อิ่ม สาม มะม่วงน้ำปั่น สี่ วุ้นหยี ห้า มะม่วงกวน ขอบคุณครับ
มะม่วงปั่นนมสด มีดังนี้ค่ะ อุปกรณ์ หนึ่ง น้ำแข็ง สอง น้ำเชื่อม สาม นมสด สี่ มะม่วง วิธีทำ หนึ่ง เตรียมมะม่วงสุกมาปอกเปลือกแล้วหั่นเป็นชิ้นบางๆ สาม เตรียมโถปั่น ใส่น้ำแข็ง มะม่วง น้ำเชื่อมแล้วนมสด ปั่นให้ละเอียด สาม เทใส่แก้วแล้วรับประทานได้ ขอบคุณค่ะ จบการนำเสนอแล้วค่ะ